สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Kamen Rider Revice DX Holy Wing White Stamp สำหรับ White Stamp ชิ้นนี้ก็เป็นไอเทมของ Kamen Rider Live ที่จะทำให้เขาสามารถใช้ร่างฟอร์มอัปเกรดได้ในชื่อว่า Kamen Rider Holy Live แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของ Holy Wing White Stamp และ Kamen Rider Holy Live ด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านหลัง และนี่ก็คือ Holy Wing White Stamp ที่จะมาในธีมสีเขียว ตัดกับสีเงิน ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของอีกาขาว ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะของปีกที่ก็จะมีใบหน้าของ Kamen Rider Holy Life อยู่ด้วย และในมุมอื่นๆ ด้านล่างก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Holy Wing White Stamp ในส่วนด้านบนก็จะมีสองปุ่ม ปุ่มด้านขวาสำหรับการเล่นเสียง ปุ่มด้านซ้ายสำหรับการเปิดปีก เมื่อเปิดมาด้านในก็จะมีลักษณะคล้ายกับปืนลูกโม่ ด้านล่างก็จะเป็นลวดลายของปีกอีกาขาว แล้วก็ลองเทียบกับ White Stamp แบบปกติกันดูบ้าง ก็เรียกว่าสูงกว่าพอสมควรเลย ถัดมาก็ลองนำมาติดตั้งกับปืน Live Gun ในโหมด Standby และโหมดแปลงร่างแล้วก็จะทำให้ Live Gun ดูมีความเป็นปืนมากยิ่งขึ้น มาในส่วนของ Evil Blade กันบ้าง สำหรับเสียงของ White Stamp ถ้าไม่ได้ใส่กับเข็มขัดก็จะมีแค่เสียงเดียวเท่านั้น แล้วเราก็มาลองแปลงร่างกันดูเลย และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างของ Kamen Rider Holy Live สำหรับคำบรรยายก็คือ Wings to Fly ปีกที่จะโบยบิน Wing Up Holy Up สายลม ปีก ชัยชนะ Holy Life และในส่วนของท่าไม้ตาย ท่าแรกก็คือ Justice Finish
必殺昇
ท่าที่สองก็คือ Winning Justice Finale
ウィンドチャージ。
ถัดมาก็ลองดูในโหมดของ Evil Blade กันบ้างสำหรับเสียงส่วนใหญ่ก็ยังคงเหมือนเดิม แต่จะเปลี่ยนจากคำว่า Holy Up เป็น Winning Up แทน
必殺昇
ในส่วนท่าไม้ตายก็ยังคงเหมือนเดิม
Holy up!
Up! Wing, wing, winning! Holy, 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 holy live! Holy Justice Finish! Flying up! Winning Justice Finale! Holy Justice Finish!
เสียงแปลงร่างและท่าไม้ตายต่างๆ บน Revice Driver ก็ยังคงเหมือนเดิม
新しいリバイスをご覧あれ。 Holy Wing! Confirmed! Wing up! Holy up! Wing, wing, winning! Holy, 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 holy live! 必殺承認。 Holy Justice Finish! Wing charge! Flying up! Winning Justice Finale!
และนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของ DX Holy Wing White Stamp ส่วนตัวผมคิดว่า White Stamp ชิ้นนี้ลูกเล่นน้อยไปหน่อย ถ้าตรงลูกโม่ สามารถหมุนได้ หรือมีเสียงแบบพิเศษของ Kamen Rider Evil ก็อาจจะดูน่าสนใจมากกว่านี้ แต่ส่วนที่ชอบก็คือ ลวดลายของ White Stamp ดูเข้ากับ Live Gun ทำให้ Live Gun ดูมีความเป็นปืนมากยิ่งขึ้น จริงๆ ถ้าตัดส่วนปีกไป ผมว่าน่าจะโอเคเลยสำหรับ White Stamp ชิ้นนี้ก็น่าจะเป็นร่างอัปเกรดเดียวของ Live ที่จะวางขายแบบปกติ ส่วนร่างอื่นๆหลังจากนี้ก็คงจะเป็นรูปแบบของพี่บันไดแล้วนะครับ ก็กลายเป็นว่าไรเดอร์พลองของภาคนี้ ถ้าจะสะสมให้ครบก็ไม่ต้องใช้งบเยอะกันมาก ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ